ไม่รู้เป็นยังไงคะเพื่อนๆ อยากกินแต่เมนูแซ่บๆทุกวันเลย แอบดูช่อมะม่วงของน้าหน้าบ้าน บวกกับไปดูคลิปที่เขาทำยำมะม่วงปูม้าค่ะ <laughs> อดใจไม่ไหวก็ซื้อมะม่วงเตรียมไว้ประมาณ สองสาม วันแล้ว เพิ่งจะว่างได้ทำก็วันนี้ จะทำกินตั้งแต่ตอนเช้าก็กลัวจะปวดท้อง ก็เลยทำกิจกรรมนู่นนี่นั่นไปก่อน ไปปลูกโหระพาสักสองต้นค่ะ ไม่รู้ว่าจะรอดได้กินหรือเปล่า เล่นกับน้องฟานไปด้วย ถ่ายบรรยากาศต้นไม้หน้าบ้านให้เพื่อนๆชมดีกว่าค่ะ จากนั้นเราก็จะไปเข้าครัวทำน้ำยำสูตรเข้มข้นกัน ถ้าใครจดสูตรไม่ทันก็สามารถที่จะแชร์ไปไว้ส่วนตัวได้เลยนะคะ เวลาทำก็จะได้หาสูตรง่ายๆ ซาร่าใช้น้ำเปล่าแล้วก็ตามด้วยน้ำตาลมะพร้าวค่ะทุกคน เพิ่มกะปิลงไปด้วย น้ำปลาเพื่อเพิ่มความหอม เคี่ยวจนให้เขาข้นดีเลยค่ะ จากนั้นเราก็จะใส่พริกขี้หนูแห้งลงไป ใส่ไปปริมาณที่เราชอบเลย ชอบเผ็ดมากเผ็ดน้อยก็ใส่ไปตามที่ชอบนะคะ ทำไมถึงใส่พริกขี้หนูแห้ง เพราะว่าเขาจะหอมนัวมากๆเลยค่ะ เคี่ยวจนได้ที่เลย เราก็รอพักให้เขาเย็นสักครู่หนึ่งค่ะ เห็นไหมคะว่าข้นกำลังดีมากๆเลย ทีแรกจะทำแบบว่าไม่เคี่ยวไฟค่ะ แต่นึกแล้วการที่เราทำน้ำยำแบบเคี่ยวเนี่ยจะต้องแบบนัวแซ่บมากๆกว่ากันแน่ๆเลย ก็เลยเสียเวลานิดนึงก็เสียนะ อันนี้จะเป็นมะม่วงแก้วขมิ้นค่ะ กิโลละสามสิบห้าบาท สามลูกก็โลนึงแล้วค่ะ นี่จะยำสองลูกก็กลัวว่าจะกินไม่หมด ลูกหนึ่งก็โอ้โหแบบครึ่งกะละมังเลย ตามด้วยหอมแขก แล้วก็พริกป่นบีบมะนาวค่ะ เพื่อเพิ่มความหอม นี่ค่ะ ถ้าใครมีน้ำปลาร้าใส่น้ำปลาร้านะคะ ซาร่าใส่น้ำบูดู ตามด้วยน้ำยำที่เราทำไว้ ใครไม่ชอบเผ็ด ตัดพริกป่นออกไป ใครไม่ทานน้ำปลาร้าหรือน้ำบูดู ไม่ใส่ก็นัวแล้วค่ะ เพราะว่าในน้ำยำของเราใส่กะปิลงไปแล้ว แต่ส่วนตัวซาร่าชอบค่ะ ก็เลยใส่เพิ่มไปอีก รสชาติกำลังดีได้ที่เลยค่ะ จากนั้นเราก็มาทอดปลาหมึกแห้งกัน ก่อนทอดนี่จะต้องล้างนิดนึงนะคะ ให้เขาสะเด็ดน้ำ ของซาร่าก็ไม่ทันสะเด็ดน้ำอะค่ะ ใจร้อน ก็คั่วเลยค่ะ คั่ว คั่ว คั่วให้เขากรอบได้ที่ เพื่อนๆระวังอย่าให้ไหม้นะคะ จากนั้นก็ตักมาพักไว้ แล้วก็เตรียมตัวจัดจานกันค่ะ ก่อนจัดจานขอทำความสะอาดครัวนิดนึง มัน <laughs> แบบว่าชินค่ะ จัดจานกัน โรยด้วยปลาหมึกทอดกรอบ กรอบมากๆเลยค่ะ โรยต้นหอมผักชี ถ้าใครชอบเมนูสไตล์แซ่บๆแบบนี้ จะต้องจัดเมนูนี้ด่วนๆเลยค่ะ ซาร่ารับรองความอร่อย